สีอะไรดี
สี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 แหบ
เฮ้ยชมพูนี้เฮ้ยมึง
ฮะ
มีอะไรจะบอก
ว่า
ความรักก็เหมือนข้าวมันไก่
ฮะ
อร่อย ไปวิ่งไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว chapter หนึ่งอยู่นี่
อ๋อโอเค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 ไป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 
เล่น chapter หนึ่งก่อน control ไปเฮ้ยแล้วมึงโยนทำไม
control อุ้ยกู <laughs> กูกดเหี้ยแล้ววะเนี่ยมันเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อาวุธมันกดตัวอะไรวะ
นี่กด A กด A โอ้ยกูจะ
โอ้มึงทำไมกูเต่า
ไอ้เชี่ย หนี
มันกดสับอาวุธ อ๋อนี่คือเฮ้ยอ๋อ
หนี
W คือขว้างอ๋อ W คือ action อ๋อแล้วมันเปลี่ยนอาวุธไงวะอาวุธอีกอันหนึ่งคืออะไรวะลืม
อ๋อ กด
ไอ้เหี้ยกูนั่งหาก่อน
เฮ้ย
ระเบิดตัวกด control ค้าง
ใช่เหรอ
มันเปลี่ยนอาวุธยังไงกูลืม
เออนั่นดิเหี้ย
มันเปลี่ยนอาวุธยังไงวะอ๋อกดนี่เว้ย
เล่นไงวะ
กดบอใบไม้อ่ะ
บอใบไม้ อ๋อ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยลูกบอลเหรอ
เออดูบอล
อย่าโดนนะเพื่อนอย่าโดนนะเพื่อน
อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยกูอยากลองอ่ะเอาดิ
เราทีมเวิร์กกันได้ไหม
ไอ้เหี้ยเสียงเกมมันดังว่ะเดี๋ยวกูขอลดเสียงเกมมาเด็ก เออลดประมาณเหลือสักอ่า เจ็ดสิบโอเค
เฮ้ยไม่เชื่อ
ไป โอ้ย
ไม่เชื่อได้ไหมเว้ย
ไม่ ไปมึงรอก่อนดิ
เฮ้ยมันมีอ๋อ double jump โอเคเฮ้ยขว้างขว้างกูหน่อย
ฟังก่อนเลยอ่ะมา
วิ่ง
อ่ะแล้วกูขึ้นไงอ่ะ
มาขึ้นมาดิ
อ๋อ
เนี่ยรับอยู่เลย
โอเค อุ้ย
ไปแล้ว เออใจเย็นใจเย็นไป
เฮ้ย
เออ ว่างไง ว่างไงมาเอาแล้วมึงไม่เหยียบให้กูไปอ่ะ
แล้วแล้วมึงว่าไงอ่ะ ฮะ
เหยียบมันต้องเหยียบเพื่อน
เอาเยี่ยมเหรอ
เออ เกิน
Everybody in the pool.
โอ้โหเราใจร้ายใจดำมันจริงๆเลย ไป
มึงมึงมาดิมาดิเออโอเคมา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 
ไม่เอานะไม่เอานะ
เออไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่มีรอบสองมีรอบสองไอ้เหี้ยใครมันจะไปแกล้งรอบสองวะไอ้เหี้ยไม่มีโอ้
เออ ไป เราต้องทำเวลาเว้ยเรามันคนเก่งเว้ย
เอาวะ เอบวกไอ้เหี้ยคะแนนสอบไม่เคยได้
แน่นอน
A บวกอย่างงี้บ้าง
มันต่อหัวมึงขึ้นไปดิ
เออวะ
โดดดิเออ
เออ เฮ้ยโยนไปโยนไปเออโอเค
ไปเพื่อน เอาแล้วไม่รับก็โอ้โหเกือบแล้วนะ
มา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 
อ้าว
อ่ะดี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 
ดีนะมีหินรับกูอยู่แม่
อ่ะมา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 ใครมันจะไปแกล้งรอบสองวะไอ้เหี้ยไม่มี
เออ
ดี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 
เฮ้ยเพื่อน
อุ้ย อะไร
เพื่อนทางมีทางหน้าไปเพื่อนตรงนี้
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ทำไง
โดดโคงไปดิชิบ้หายแล้วเพื่อน
อู มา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 ไปมึงไปมึงไปมึงไป
นายเชื่อ เราเราเชื่อใจนายได้ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ไม่ไม่มึงไปสัตว์มึงไปกูไม่ไป
เราเชื่อใจได้ใช่ไหมเราเชื่อใจได้ใช่ไหม
เออเชื่อได้เชื่อได้เชื่อได้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยหมวกว่ะเฮ้ยห้ามตายแล้ว
เฮ้ย มามามาเร็ว
หมวกมันแจกโบนัส
เออกลับมากลับมาไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยห้ามตายแล้ว
เฮ้ย มามามาเร็ว
หมวกมันแจกโบนัส
เออกลับมากลับมาไอ้
โอ้จบแล้ว
ชีวิตมันต้องล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้แหละเรื่องธรรมดาโอเคมา
ไป
มาเร็วเออด้วยความรวดเร็วความเร็วของปีศาจ
นี่งานเร็วงานเร็ว ตามมึง
เออ เหี้ยติด
ตามมึง
เออดิไอ้เหี้ยอยากไวสัตว์อยากไว
ไปไปไป เน่เราเร็วเราเร็วเร็วอยู่แล้วเร็วที่สุดเออ
เอ อเออความเร็วของปีศาจเออ
กูเก็บเองไปปื๊ดในใน
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ตรงข้างล่างอ๋อ
เฮ้ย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 
ไม่รอรับเลยอะเราอะเราเราเดอะแฟน ดับเบิลยู คี
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยความเร็วความความเร็ว ไอ้นี่ก็ไม่รอเลยคนเราอะ
ไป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 
จึ๊บจึ๊บจึ๊บไป
เอาไป เออ
รับด้วยรับด้วยรับด้วย
มามาเร็วมาเร็วเร็ว เออ
เออเออ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามึงอย่าติดดิเหี้ยเอ้ยเออมาเร็ว
มาดูกู professional
ไป เออเหี้ยตกนี่ฮาเลยได้สัตว์
เออ professional มีมีมีน้องแมวโทรศักดิ์โทรศักดิ์
นี่อ่ะนี่ไอ้สัตว์นี่อ่ะเออ
โอ้โหเฮียต่อยโทรศักดิ์ทิ้งเลยเหรอ
วู
มึงไม่เกลียดโทรศักดิ์เลยอ่ะ
้
ด่านสองเราเองชิบหายขนาดนี้เลยเพื่อนเอ้ย stage clear ดูดิทำเวลาได้ไหม
อาจจะได้นะ
นี่
เอ
โอ้เราเก่งว่ะ
อเอบวก
ไปเพื่อนเรางานเร็วอยู่แล้วไป
ไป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 เฮ้ย
ไม่ต้องดูดงดูดง <laughs> นายจ้าเพื่อน ไปไปแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยสองตัวล่วงไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยเอ้ย นี่ไอสัตว์นี่ไอสไลด์
ต่อยไปตัวหนึ่งต่อย อย่าตะไลลงเองนะมึงอย่าตะไลเฮ้ยปล่อยมันก็ได้เหรอ
สไลด์
เอาปล่อยมันก็ได้นะจริง
เหี้ย เออเหี้ยปล่อยมาก็ได้จริง
นี่ พลังพลังขึ้นเต่าเอาไม่ดู นี่พลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่า
ต่อยมันลงไปดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ใช่ต่อยกู
เอาเอาปล่อย
ไอ้เหี้ยปล่อยไปเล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 ยไอ้เหี้ยปล่อยปล่อยปล่อยมันไปปล่อยมันกลับไปหาลูกเมีย
มันใจ อุ้ยข้างล่างมันมีเพชรอ่ะ
เออมึงมึงต้อง
ข้างล่างมันมีเพชร
เออขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อเลยเลยเลย อ๋อเลยเลย เฮ้ยมัน jetpack มันคุมยากจังวะไอ้เหี้ย
มึงขึ้นอย่าเขียงดิ
เฮ้ย มันคุมยากอะเพื่อน
เออเนี่ยแค่แค่เนี้ย
อ้าวแล้วกูขึ้นไม่ได้อ้าวอ้าวแล้วกูเตะ
เฮ้ยกูเนี่ยเนี่ยกูยื่นมือให้ขึ้นได้ปะเอ
อ๋อ
ออันนี้เราวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้นินจา
เอ อ เฮ้ยบูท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 อ๋อไม่บูทเหรอ
ไม่พูดไม่พูดเฮ้ย
มันต้องบูทดิโอเคโอเค อย่า
ไม่ต้องบูทใครบูทเอาเกือบมันนะเกือบมัน
อย่า เออมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้ว
รับหน่อยเพื่อนเออเออนี่แหละกูเก็บมันยันโอ้
เอ อ เออ เสียว โคตรเสียวเลยเย้ นี่
เฮ้ยสไลด์มันลงไป
อ้า
สไลด์มันกูไม่กล้าไปเดี๋ยวมึงสไลด์กู
เออ ไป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 
กูไม่กล้าสไลด์
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเพื่อน
เออมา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 
เฮ้ยอย่ามึงเข้าเอา
เอาเอาเอา บร เอาวัด
ไหมพรมมาเพื่อน
เออไหวยะ
เอ้า เพื่อนข้างบนตรงเนี้ยมันมีเพชรอะเพื่อน
ไปไปเออนั่นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อโหนี่ มันเลยป้ายเพื่อน มาตัวนี้ก่อน
เลยป้าย
อ่าเอาเอาใครขี่ใครอ่ะ
เนี่ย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 
เออเออติด
ไปเออ
ไปแล้วเออ ไอ้เหี้ยนี่กูส้นตีนมันนึง นายไปก่อนเลยเพื่อน ระวังขี่หัวนะเพื่อน
นี่ไงพ่อมึงพ่อลงไป
แล้วไหมผมมาอยู่เหี้ยตรงนั้นน่ะ
พ่อ ลงไป แล้วเอาไงเอาไงอะ
เฮ้ยกูว่ามันต้องมีเทคนิค
วัดมึงมึงมึงเอาไอ้เหี้ยที่ลงน้ำก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแมวเหี้ยเนี่ย ตีไอ้สัตว์ส้นตีน
กูมีวิธีไหนที่จะสไลด์มันลงไปได้มั้งกูต่อยต่อยรู้อ๋อต่อยต่อยมันตายแล้วไอ้เดียว
โอ้ย ดีอะ นี่ พ่อพ่อมึงตาย
เฮ้ยทำเวลาไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูทำเวลา
นี่อะนี่อะ
ก็มาเพื่อนหนีจากมัน
เฮ้ยกดอะไรอ่ะกดอะไร กดอะไร
เอา
อ่า
มีอะไรเพื่อนเวลา
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยตรงนี้มันต้องตรงนี้มันต้องเคลี้ยงลงไปเว้ยเคลี้ยงเคลี้ยงเด้งไฟเว้ยเห็นปะเด้งไฟ
เฮ้ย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  เพียงเด้งไฟอะไรวะ
เนี่ยเคลี้ยงไปเด้งไฟนั่นแหละ
อ๋อ โอเคแล้วแล้วมึงอ่ะ
เอาเราเราไม่รับอ่ะเราไม่รับกู
อ่ะมึงมาไงอ่ะ
เนี่ยก็รับจากไฟด้านล่างไง
อ๋อโอเคมามามา
อ้า อ้า กูจะตายห่าแล้วเพื่อน
ใครมันจะไปแกล้งรอบสองวะไอ้เหี้ยไม่มี
เออ
เอาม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 า
ไอแมวเฮียนี่
นี่ไอ้ เออมึงยง
ไม่เพื่อนกูไป
เออ
วิ่ง
เออนั่นแหละไปรับกูรับกูรับกู เออ เออไอ้เชี่ยดิ
ไปเพื่อนเฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อหัวโขกเรือเรือจะล่วงแต่ก็ต้อง
ขึ้นมากันแล้ว
กูก็ล่วงเพื่อน
เออ แล้วเรือมันตก
เออแต่พอเรือมัน
<laughs> ดีแล้วเป็นกำแพงกั้นเลยเฮียไป วู้
โว้สปีดโบ๊ท เอ้า เกิดอะไรขึ้น วิ
วิว
อย่านะเพื่อนไม่เอานะ เราจะพลาดโง่ๆไม่ได้เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อวิ่งฝ่าเข้าไปแล้วก็โดดขึ้นมาอ้าวลื่น โอ้ยเหี้ยกูก็มองแต่ทาง
ไอ้เชี่ย
ลืมมองทางตัวเอง เราจะพลาดโง่ๆไม่ได้อ้าวลื่น
ไอ้
พลังเครื่องเต่า แม่งถ้าว่ายน้ำเป็นชีวิตพวกมึงจะง่ายกว่านี้เยอะเลย
เออวู้
เฮ้ยเราจำได้เหมือนว่าด่านนี้มันจะมีด่านลับอ่าใช่ตรงนี้มีด่านลับจำได้อยู่ สวัสดีกุ้ง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กุ้งกุ้งไม่ทำอะไรเรา
แน่ใจแล้วมันไม่ทำอะไร
แน่ใจถ้านายลงไปตรงเนี้ยนายจะเจอด่านลับซึ่งเราจะลงไป
โอ้ ว้าว
ไป
ซีเครส
jetpack jetpack
วู้
อ้าว
วู้
โอ้ jetpack โอ้กุ้งเต็มเลยโอ้กุ้งกุ้งโอ้โหที่นี่ชอบ
วู้ ว้า นี่ไง วู
เฮ้ยกูชอบกุ้งมากเลยนะมึงรู้ป่ะ
้ ทำไม
ร้องเพลงเพราะกุ้งสุธิราชโคตร เฮ้ยครบแล้วเพื่อนไปออก
เออ
<laughs> เครื่องแรงอ่ะเครื่องแรง เครื่องแรง เครื่องมันแรง
เออโอเค ไอ้เหี้ย
เครื่องแรง
ไอ้เหี้ยแรงไปหมดเลยแต่เลย
เฮ้ยหน้าเดียวกัน
ไอ้เหี้ย
อาวุธอยู่ข้างบนอาวุธอยู่ข้างบนอ้าว
มันมันเปลี่ยนไงมันเปลี่ยนไง
อ้าว นายนายไม่เอาอาวุธเหรอนายเอาแต่หน้าเหรอ
อ้าว เอากูแลกหมดแล้วอะ
เฮ้ยไม่ไหมพรมไหมพรมกับเพชรมันแยกกัน
อ๋อโอเคโอเค เอาใหม่ผมไปแลกอาวุธใช่ไหม
ไหมพรมนายมีกี่อันเพื่อน
ไอ้ผมมีสิบเอ็ดอันอะ
เอ่อรู้สึกว่ามันจะแลกได้กี่อันวะ ห้าอ๋อห้าอันได้อาวุธหนึ่งอันเพื่อน
นี่หรอ
อันแรกได้อาวุธเลยพัดลม
พัดลม วัด
แล้วก็
เครื่องดูดฝุ่น
อะไรวะนะเครื่องดูดฝุ่น เออนายนายกด
คืออะไรวะ
enter ขึ้นมาเว้ยแล้วนายจะเห็นตรงไอตรงที่มันเป็นไขควงอะเพื่อน
enter
player setup อะ
อ่ะฮะโอ้โอเค
แล้วนายก็เลือกหน้าที่นายต้องการได้เลย เราเลือกหน้า
เฮ้ยมันมีรูปส่งให้เลือกด้วยนี่หว่า นี่ไง
ได้ <laughs>
อะไรวะ
แต่ละหน้านี่มันสุดยอดไปเลย หน้านี้แหละ <laughs> เฮ้ยนายนายยังเซตอาวุธของนายได้อีกนะเว้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวมันคืออะไร
อันเนี้ย อันนี้มันอันนี้มันดันอันนี้มันดันอันเนี้ย
ดัน
ไอ้เหี้ยทำไมเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันอ๋อกูยังไม่ได้เปลี่ยนกูยังไม่ได้เปลี่ยนโอเค อ๋อโอเคอันเนี้ย อ๋อนี่ดูด โอเค
แต่เรามีของเล่นนะเว้ย
อะไร
เรามีของเล่นที่มันสุดยอดไปเลย นี่ของเล่นของเราเว้ยนายดู ว่ามึงจะดันเหี้ย โดนสะท้อนเออยอมไม่ได้ว่ะต้องใช้แบบ พลังซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว นาย
อะ
นายบูลลี่เรา
อะไร ปัดป้องเคาน์เตอร์ ไม่ได้แดกกูเลยโง่
ถ้านายถ้านายดูดไฟเรามันจะเป็นยังไงวะ
เออว่ะเหี้ยอยากรู้อ่ะเออลองเปลี่ยนดิลองเปลี่ยนดิ
ถ้านายดูดไฟเรา
เออเออมามา
โอเคเราเปลี่ยนเป็นไฟแล้วเพื่อน
มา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  เอ้ยเหี้ยเอาว่ะดูดไฟ
เฮ้ย มันดูดเข้าไป
นี่ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นอันเนี้ยแล้วถ้าเป็นอันเนี้ยดูดเข้าไป ดูดทุกอย่างเลย
ไม่ว่าอะไรกระโดดได้
เย้
ไป
โห ดูหน้าตัวละครกูมันซึมเศร้าจริง หน้าเหมือนมีความเครียดอะไรบางอย่างตลอดเวลา อย่าโดนฟ้าผ่านะเพื่อน
มึง มึง เอาเมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไอ้เหี้ย อย่าโดนฟ้าไม่เป็นไรเพื่อน อย่าโดนฟ้าผ่านะเพื่อน
โอเค อันนี้มันอ๋ออันนี้ดูด
วีวี นายนายเกือบมันนั่นไหน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แทนที่นายจะดูดเราเพื่อน ไอ้เหี้ยดิ
กูมีต้องเป่าและดูดไงไอ้เหี้ย
ตายไปแล้วหนึ่ง
เออ
มึงอย่าผลักกูนั่นแหละเอ
เออเอาว่ะ
อ เพื่อน
ความสามัคคี
เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะที่เราสามารถพุ่งกันไปโดยที่ไม่โดนไฟฟ้าได้เราก็จะจังหวะนี้แหละ
เออ วู้ กูมาแล้วเย้สวย
เออได้
เออไปไปมา
วิ่งโยน
เออไปรับกูรับกูรับกู
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นเองได้อ่าปืดปืด ขึ้นเองได้เพื่อนตรงเนี้ย
เออ ปืด
ปืด
ปืดเอ้ยวู
ปืด เกือบ้ล่วงเลยอี
ไปไป
ไปเพื่อน
ไป
วิ่ง
เออ อ้าว
อ๋อรู้แล้วว่าต้องทำอะไร
ไว้กูอ่ะอ๋อเหลือให้กูเหลือให้กู โอเค
ไป แล้วจะโดดขึ้นมาได้นะเพื่อน
เออ
เอ
เออ
อ เอ้ยอ๋อนี่มันสองด้านนี่มาอย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเล่นใหม่ไม่ใช่อะไรหรอกอะไรวะอันนี้คือเหี้ยอะไรวะ คืออะไรวะ
อ๋อมันมันน่าจะแจกเพชรฟรีเราอันนึงต้องต่อยมันจนกว่ามันจะตายแน่เลย
นี่ไอ้เหี้ยใส่หน้ามึงไอ้สัตว์หึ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 
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายอ๋อนี่ได้เพชรไงโอเคเดี๋ยวแล้วเราจะเก็บเพชรยังไง
นี่ไง ได้เก็บได้เชื่อกูดิ
อ่ะเฮ้ยมันยังไม่จบอย่าเพิ่งเข้า
เออ
exit นะ
โอเค
เดี๋ยวโดดขึ้นไปบนนั้นนะโดดขึ้นไปบนแท่งไฟอะเพื่อน
นี่ไง
นี่นี่ไงเทกว่าไปเลย exit กันเพื่อน้
เออวู ไป
เอ้ยเดี๋ยวข้างบนมันมีฟ้าผ่าเพื่อนกูไม่สามารถเอาเรือลงมาอย่างรวดเร็วได้เฮ้ยหมวกเราห้ามตายเราต้อง
เฮ้ย
play safe
ใช่เหรอ
เออหมวกมันบวกสิบเพชรเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
ปักเรือมาเพื่อน
เพจเหี้ยอะไรไม่สน ไม่สน
เพื่อน เพชรเลยนะโอ้ไม้คำนี่เขาเรียกว่าไดมอนด์ เอาไปแมวลงไปอยู่กับเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยไม่ต้องมาอยู่กูไม่ได้รักมึง เอาแล้วเอามาไงอ๋อพายไอ้เหี้ยไม่เอามือจุ่มน้ำได้ไหม ไอ้เหี้ยกูกำลังจะพูดว่าไม่เอามือจุ่มน้ำได้แต่แม่งลงน้ำไม่ได้คือเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่ ดูเรือได้บอกว่า อ้าวเอาแล้วกูเพื่อน มึงกลับมานี่ เอ้ยบูมแมลงเหรอ ตมใจแม่งเลย ไปเลยเพื่อน ไฟฟ้านี่มันก็เยอะเลยนะถามจริง นึกว่าฟ้าผ่า ปล่อยทำไมวะเพื่อน แล้วหน้ารวมกันอย่างนี้ กูว่าได้ปิดแล้วล่ะ สำหรับใครที่ชอบงานภาคนะครับงานภาคไทยงานฝึกภาคงานยาโอยงานสาววายหรือว่าอะไรก็ตามเกนชินอิมแพคก็อย่าลืม
ตัดออกตัดออกตัดออกครับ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 ไม่โปรโมทให้ครับไม่โปรโมทให้ครับตัดออกครับตัดออก
ไอ้เหี้ย A-Shimon Fandub นะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยนะ
โอเคลิงก์ใต้คอมเมนต์โอเคทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้อ่ะขอบคุณที่มาเล่นด้วยครับชี้ครับขอบคุณครับ
เจอกันครับผม ขอบคุณครับผม
ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า
เจอกันครับผมจังหวะดีๆนะเราสองคนอยู่ด้วยกันนะ
ฮะอะไรนะ
จังหวะดีนะเออเวลาอยู่ด้วยกัน <laughs>